สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสนนะพี่น้องเนาะ ขออภัยเสื้อขาดหน่อย วันนี้เป็นแม่ทัพนะคะ ก็จริงๆ อะ มาทำคลิปพรุ่งนี้ก็ได้อยู่ แต่เพิ่งกลับถึงบ้านเนาะ กำลังฮอดบ้านพี่น้อง ที่แรกว่าสินอนพุ้นล่ะ บัดทีนี้มันก็เลิกไวนิดหน่อยถึงปานกลางอะเนาะ ก็อยากจะขอบคุณพี่น้องไทยในสโลวีเนียนะคะ แม้ว่าเราจะเป็นประเทศเล็กๆ เนาะ แล้วก็มีคนไทยอยู่ไม่เยอะ แต่ว่าก็ขอบคุณทุกการซัพพอร์ต เวลาเฮาจัดงานหยังขึ้นมานะ อันนี้จากใจนะ ไม่ได้ตอแหลนะ วันนี้ทำคลิปเป็นสาระนะ เฮามีโปรเจกต์ ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เรามีโปรเจกต์ก็คือมีปาร์ตี้พี่น้อง ปาร์ตี้เล็กๆ นะคะ สำหรับคนไทยในสโลวีเนีย ก็คือมีการนำอาหารมาร่วมทำกัน ทำบุญกัน แล้วก็ขอบคุณป๊าป๊ามาเตลนะคะ มาเตนะคะ จากร้านยูเชคบาร์เนาะ ที่ให้เอื้อเฟื้อสถานที่ เราก็รับขอบคุณไปทางพี่เดือนด้วย แล้วก็เพื่อนๆ ทุกคนที่นำอาหารมาร่วม แล้วก็เพื่อนผู้คนที่มาจอยงานมื้อนี้เนาะค่ะ แบบว่าปลื้มจริงๆ นะเว้ย สิว่าจั่งใดล่ะ พี่น้อง ทุกคนใส่กล่องไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือไทย เฮาบ่ได้ระบุว่าจำนวนเท่าใดแม่นบ่ แต่ทุกคนมางานมากินข้าวกับเราแล้วชื่นชมว่า เออ โอเคนะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ วันนี้กับข้าวคือครบ คือพอกับทุกสิ่งทุกอย่างนะ เราได้เงินทั้งหมดวันนี้ ตัวเลขน่าจะประมาณ 1,500 ยูโรเนาะ 1,500 ยูโร แล้วก็แบ่งให้คนรับผิดชอบเป็นสามส่วนเนาะ เพราะว่าตัวข้อยเองน่ะ มีหน้าที่ทำอาหาร มีหน้าที่จัดงานให้มันบรรลุล่วงไปด้วยดี ส่วนการรับผิดชอบการบริจาคคือ พี่อ๋อม น้องแดง ใครอีกวะ พี่เดือนเนาะ สามคนก็คือแบบว่า ฉันไม่สนใจว่าจะเป็นจังหวัดไหนใดๆ เพราะว่าทุกคนนะมาจากพื้นที่เนาะ เขาก็จะไปนำเงินตรงนั้นส่วนนั้นไปบริจาค ก็คือเงินนะหยอดกล่องนะคะ ไม่มีการโอนใดๆ เนาะ ก็มีบางคนที่ไม่ได้มาก็ฝากมาหยอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆ คนนะคะ เพื่อนๆ ที่มาวันนี้ก็สนุกสนานนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่อยู่ด้วยกันจนดึกจนดื่นน่ะเนาะ อยู่กันจนดึกจนดื่น อยู่เป็นเพื่อนข่อย เพื่อพ่อใหญ่อ้วนสิไปฮับเนาะ มันไม่รู้จะพูดคำไหนนะพี่น้อง บางคนน่ะก็เหนื่อยจากงานนะ เหนื่อยจากงานแต่ก็ยังอุตส่าห์ไป ทักทายทุกคนได้บ่เบิด ทักทายทุกคนได้ไม่หมดนะคะ แต่ก็บอกว่าปลื้มจริงๆ ไห้อีหลี ตอนนี้ก็อยากไห้ เพราะอะไร เรามีความรู้สึกว่า เฮาเฮ็ดหยังอย่างหนึ่ง นำเสนอขึ้นมาแล้ว เพื่อนซัพพอร์ตน่ะ คือมันเลิศ มันเลิศพี่น้อง มันเลิศ วันนี้เลิศ สนุกนะคะ สนุกมาก บางคนก็อาจสิติดงานติดภาระใดๆ ไม่รู้นะ ฉันเมาหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามันคือที่สุดน่ะ วันนี้น่ะ
ทุกครั้งเฮาสิอาจจะจัดงานแบบว่า หนึ่งแหละ เราไปขายของใช่ไหม เราจัดตลาดนู่นนี่นั่น แต่ครั้งนี้ไม่นะคะ เพื่อนๆ คือเอาอาหารมาด้วยใจ ทุกคนเคยไปวัดนู่นนั่นนี่ แต่เราไม่ใช่เป็นวัดเนาะ เราเป็นการจัดปาร์ตี้ ซื้อดื่มกินเอง ซื้อดื่มกินเอง แล้วเอาอาหารมาร่วม เพื่อนๆ ก็มา เงินบริจาคได้ 1,500 มันไม่ได้น้อยนะ สำหรับหลายคนอาจจะมองว่าน้อย แต่ว่าเราเป็นประเทศเล็กๆ นะพี่น้อง เฮาเป็นประเทศน้อยๆ บัดที่นี่ หลายคนน่ะมาหยอดกล่อง หยอดกล่อง หยอดกล่อง หยอดน้อยหยอดมากเราไม่ได้ว่า แต่ใดๆ คือเพื่อนมาร่วมกันน่ะ มันคือที่สุด ที่สุดของคนจัดงานคือมีคนมาร่วมนะ เอาจริงๆ ไหม ไม่ดราม่า ไม่ร้องไห้ ร้องไห้บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง ปลื้มปิติ หมู่เจ้าลองมาเป็นข่อยก่อนจ้ะ หมู่เจ้าลองจัดงานแล้วมีคนมาร่วมงานก่อน เจ้าสิแฮปปี้ปานใดเอา ใช่ไหม นี่คือที่สุดนะ ที่สุด ใดๆ โอ๊ย ฉันเมา ไปดูคลิปกัน <laughs> ฉันไม่พูดต่อแล้ว โอเค บ๊ายบาย
ขอเรียนเชิญพี่น้องนะคะ ค่ะ อ่ะ โอเค เอาชี้แจงรายละเอียดหน่อยค่ะ ว่างานเป็นสเต็ปแบบใด
น้องปองจ้า ให้กูหารายได้ก่อน กูยังไม่ได้ตังค์เลยวันนี้ อ๋อ
ขอบคุณหางเครื่องนะครับ ขอบคุณหางเครื่องทุกท่านนะครับ ใครเหนื่อยก็สั่งเบียร์นะครับ อยุธยา ผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน
ผู้ชาย
เมาไปดิป้าเลยยัง
ป้ากินอะไรแล้ว
โอ้ย หลานตื่น
ป้าเด้เนี่ยป้า อันนี้ป้าเด้เนี่ย ป้าเด้เนี่ย
Hello, it's me, Marian, one of the best.
Yeah.
Or the best. I think the best. Yes, I do.
Yes.
Definitely the best.
เอาจ้ะ
It's me.
เออจ้ะ โอเคไหม เนาะ เนาะ ไม่มีอะไรจะพากค่ะ คุณแด ขอบคุณค่ะ วาลา วาลา
ใครยังไม่เหนื่อยขอเชิญนะครับ
ขอหารายได้ก่อนแป๊บนึง ฮัลโหล baby ไม่นอนเหรอคะลูก
สหายสุราทุกท่านเตรียมตัว ใครยังไม่เมาก็ขอให้เมา ไหนๆได้มาแล้วไหนๆได้มาแล้ว ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเรไร
ได้ร่ำไม่ไร
ร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจ
เรียนรู้ใจ
จะหาสิ่งใดไม่มีเทียบปาน
รักใจไม่เคยเปรียบ
ลำดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์
ไทยอุบลสู่เขา
ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนจริงหาง่ายแต่เพื่อนไอ้นานๆเจออย่าเกรงใจโทไอ้เกลอน้ำมีดีๆซื่อสัตย์ต่อเรา
ดูเพื่อนแม่ค่ะ ดูเพื่อนแม่ค่ะ
ดื่มน้ำอัมพันดื่มฟันอัมพรก็หลงชมดาว
ขออนุญาตขอตังค์ก่อนนะ ขออนุญาตหาตังค์ก่อนค่ะ 100 ยูโรอยู่ให้ได้ไหม
ดื่ม เมา
ขออนุญาตหาตังค์ก่อนค่ะ
มาเราสมใจทุก อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบ
รวมทั้งแอลกอฮอล์ คนสวย
ท่านสุนทรภู่ชิดบูรพาอยากยืนอยากบอกและคนอื่นๆลุกเป็นตัวยืนเสน่ห์เมื่อไทย
เล่ามาอยู่ไหนคะ นี่ค่ะโอ้ยอยากสบาย
แดดลมลมแผ่วในคนแก้วมีทองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ
อะไรคะ
กีตาร์ช้อนชา นำเราไปสุดทางที่ทำไรเลิกตัวหรือไทยส
เครื่องมือสาวฉัน ได้ที่สายเป็นสาวเป็นสาว
สุ รา
มาดูสิคะ โอเคนี่พอแล้ว
เหงาก็ช้างอ้างว้างก็สิงถูกทิ้งก็ลาชโก
ถูกต้องค่ะ
ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่ มามวนน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ
ยกค่ะหมดค่ะฉันหมดไปแล้วค่ะ
เสามันสิหักบ่เสาต้นนี้ มันหักบ่ ผู้นั้นแบบผู้นี้แบบเปลี่ยนกันแบบ
ไทยนี่รักสงบ
จะถามที่รักของกลัวเมียน้อยกั ทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ตกอยู่ทางโน้นนะ
คนทางนี้
ยังอยากได้ยิน
ทุกเรื่องราว
เธอลำบาก
อะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่
กันฟัง เธอไม่ขาดอะไรไหม
เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
เฮ้ย มึงไปกินแล้วยังทางผมทางพี่เนี่ย
อะไร
ทำไม ทำไม
โอ้ยแพ้เขาด่าดูแล้วเนี่ย
แหมเหมือนมีงูออกจากกล่อง
ถ่ายรูปค่ะ
นับเด้อเลยเด้อ
นับค่ะ เด่นจัดการ
ยายคนเมานับให้ผู้เมานับ
อาจารย์
พี่นับเลยไม่ให้น้องนับ
ให้ผมนะบอก
เดี๋ยวเราแบงค์ซาวก็ได้มาเอาน้องแบงค์
ยากตัวหลอกไข่มีอะไรอย่างเรียกมันขันบ่มาขันบ่ไข่
เดี๋ยวจะนับแล้วเอาแยกแบ่งก่อน
เราไข่เราไข่เราไม่อยากไม่อยาก
แล้วแต่เขา บ้านใครบ้านมัน
บังไหม
Right, this is 10 euro actually. This is Switzerland, this is 10 euro actually.
อ่าฮะ
10 ยูโร
Yeah, 10 euro. Same.
ขอบคุณค่ะ
เด้อ นับเด้อ บัดนี้เด้อ เดี๋ยวมาเอาแยกก่อน แบงค์ 20 เรานับร่วมกันนะ
เดี๋ยวมึงห้ามเลือด
แยกเอา
มึงได้หยุดกินเหล้ากินเบียร์แน่มา เออ มึงห้ามกินเลือด
หย่อนเลยค่ะ
แบงค์ 10 แบงค์ที่เขานับรวมกัน
ดีใจแล้ว ดีใจได้มาเฮ็ดบุญ
420
420
ตกเลท
ไม่ใช่ว่าจังหวัด แล้วแต่เขาจะไปบริจาคที่ไหนก็แล้วแต่ ฉันไม่สนใจ เออ
หรือว่าสิแบ่งเป็นจังหวัดจังหวัดไปบอกว่า
ไม่ ก็สามคนนี้รับผิดชอบเงินบริจาค ทุกคนเดือดร้อนเหมือนกันหมด โอเค เข้าใจไหม โอเคเนาะ
หนัก บุรีรัมย์ ศรีสะเกษหนักสุด
หนักสุดไสกูบ่รู้ล่ะ
นั่นแหละ มันก็ต้องทั่วถึงกัน แล้วก็ใครจะเอาไปทางไหน
ทำอะไรก็ได้แล้วแต่จะ manage ค่ะ
ช่วย
เราต้องถามไปทางบ้านเราก่อนว่าใคร
ต้องการอะไร
เขาเดือดร้อน
เออ ฉันบ่รู้
ใช่ เนี่ย
คนนี้เขาลงพื้นที่นะ
แล้วใครรับผิดชอบศรีสะเกษ
แล้วแต่
โอเค โอเค รับผิดชอบศรีสะเกษ